Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
ความรู้สึก ความรู้สึกคือชีวิต จิตวิญญาณ คือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในการตื่นรู้ของ ของชีวิต ชีวิตที่แต่ละวัน เป็นชีวิตที่เรากำลังเชื่อมโยง กับตัวตนที่แท้จริง เป็นตัวตนที่แบ่งแยกจาก จากความยึดมั่นถือมั่น ที่เกิดขึ้นจากความทรงจำของร่างกายที่จิตวิญญาณ หรือความคิด แต่มันเป็นการตกผลึก ของความรู้สึกที่ทรงพลังที่สุดในระดับของจิตใต้สำนึก ที่เราจะไม่ติดยึดอยู่กับอารมณ์หรือความคิด ที่มันคอยปลุกปั่น และสร้างเสียงในหัวขึ้นมาเพื่อครอบ ครอบงำตัวเรา ความรู้สึกกระวนกระวายความรู้สึกกลวงเปล่า ซึ่งมันอยู่ท่ามกลางความ ความสับสน อยู่ท่ามกลางความมืดบอด อยู่ท่ามกลางความ ความคับแคบ ที่คล้ายดังอยู่ในห้องที่มืดมิด ดังนั้นเราจึงต้องดิ้นรน เพื่อที่จะโปรแกรมจิตของเราในทุกๆวัน เพียงแค่หนึ่งนาทีที่เราจะดิ้นรน หรือเป็นอิสระจากความคิดเพียงแค่หนึ่งนาทีที่เราจะรู้สึกถึง ความเป็นอิสระจากความ ความกลวงเปล่าและปราศจากการเติมเต็ม เพียงแค่หนึ่งนาที เราจะออกจากมุมมอง ของความยึดมั่นถือมั่น ที่เราสะสมมาทั้งชีวิต ที่เราสร้างตัวตนขึ้นมา ที่เราสร้างตัวตนจอมปลอมขึ้นมาโดยเราไม่รู้ตัว ที่ท่านพุทธทาสเรียกว่าตัวกูของกูนั่นเอง เรากำลังจะออกจากกรง ออกจากความรู้สึกกระวนกระวายออกจากความรู้สึก โบกรวงออกจากความรู้สึกว่างเปล่า ออกจากความรู้สึก บีบคั้น มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังค้นพบประสบการณ์ ที่สุดยอดจากภายใน ภายในที่จิตเราตื่นรู้ ภายในที่เรารู้สึกถึงความสงบ ภายในที่เรารู้สึกถึงพลังอำนาจอันลึกลับของชีวิต เพียงแค่อยู่กับความรู้สึกสงบ ในยามเช้าเพียงแค่รู้สึกถึงความความงดงามของชีวิต งดงามของชีวิตความจริง ความรัก ที่มันกำลังผสมผสาน ให้เราเข้าสู่รุ่งอรุณแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในยุคสมัยที่วิกฤตของโลก กำลังเกิดขึ้น และแผ่ แผ่แผ่ขยาย ความรุนแรงไปสู่มนุษยชาติทั้งมวล วันนี้เราจะต้องเข้าใจตรงกันว่า เราจะใช้ชีวิต ในแบบที่เราต้อง ต้องยืนหยัด ใช้ชีวิตในแบบที่เราจะต้อง ต้องกลับมารับผิดชอบกลับมาดูแลตัวเองกลับมาใจใส่กับชีวิตกลับมาเอาใจใส่ กับคนที่เรารักกลับมารู้สึกถึงกัน ถึงการตื่นรู้อย่างแท้จริง ตื่นรู้ในทุกๆเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นรู้ตื่นรู้จากกิเลสอัตตาตัวตน ตื่นรู้จากความซับซ้อนทางความคิด ที่มันหลบซ่อนอยู่ในใจของเราอย่างแนบเนียน ตื่นรู้ที่เราจะรู้สึกว่าอัตตาของเรากำลังถูก ถูกค้นพบ และการตื่นของเรา คือแต่การตื่นจากความคิดตื่นจากอารมณ์ที่มันวุ่นวายโดยมีสติ และความรู้สึกตัว ที่มันกำลัง แผ่ขยายรัศมี ของพลังอำนาจ ที่จะไปด้วยสติปัญญาเพียงหนึ่งนาทีที่เรารู้สึกกับแวบเดียวในขณะจิต เพียงหกสิบวินาที ที่เรากำลังรู้สึก กับความสงบสุขอันล้ำลึก ความสงบสุข ที่ไร้ความแตกต่าง ความสงบสุขที่ไม่แบ่งแยกหรือไร้ความเหลื่อมล้ำ ความสงบสุขที่ ที่ไม่มีอัตตา ของเรามาแย่ง มายื้อแย่ง ความรู้สึกที่เราเป็น oneness มันเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง หนึ่งเดียวกับความสำเร็จหนึ่งเดียวกับความอุดมสมบูรณ์หนึ่งเดียวกับความโชคดี หนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราจะออกจากความสับสนวุ่นวาย ออกจากความ ความวิตกกังวล เป็นหนึ่งเดียวที่เราจะเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่า หนึ่งเดียวที่เราจะรู้ว่าวันนี้ เรากำลังเรากำลังเข้าถึง The Leap ที่ ที่สตีฟ เทเลอร์ เคยเขียนไว้ในหนังสือว่า มันคือการตื่นรู้ของความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม มันคือการมองโลกและเห็นความจริงในแบบที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันคือการสัมผัสกับ กับตัวตนใหม่ที่เรียกว่าตัวตนในโลกใหม่ A new world ใช่ A new world and a new life และโลกก็เปลี่ยนไปเพราะใจที่ ที่มองเปลี่ยน A new world ที่เรารู้สึกถึงมุมมอง ที่ข้าวข้ามกรอบจำกัดของอัตตาตัวตน ความรู้สึก ที่มีชีวิต ความรู้สึกที่เรากำลังมองเห็นความเป็นจริงทุกอย่าง ด้วยความอ่อนโยนด้วยความนอบน้อมทั้งความเป็นจริงที่เป็นสมมุติและปรมัตถ์ ความเป็นจริงที่เป็นแก่นแท้ และสิ่งที่มันลวงตา ความเป็นจริงที่ทำให้เราออกจาก เวลาและอดีตความเป็นจริงที่เราจะไม่ติดกับอยู่กับ อยู่กับสิ่งที่ผ่านมา และไม่ไหลไปในอนาคต เพื่อเพื่อกระวนกระวายกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่เราจะ awareness awareness สู่ปัจจุบันขณะ spiritual energy ที่เป็น present ที่เราจะอยู่กับปัจจุบันที่เราจะรับรู้ถึงการเชื่อมโยง จะรับรู้ถึงความมีชีวิตชีวาที่สอดคล้องกับชีวิต และอิสรภาพ มันคือความรู้สึกเพียงแค่หนึ่งนาทีหนึ่งขณะจิต ที่เราไม่ติดค้าง อยู่กับอารมณ์หรือความเชื่อ ไม่ติดค้างอยู่กับความรู้สึกบางอย่างที่มันคอยคอยยั่วยุใจเรา ให้ใจเราต้องเศร้าหมอง ให้เรารู้สึก ถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราต้องติดกับอยู่กับความ ความทุกข์ทรมาน ความกระวนกระวาย หรือแม้แต่ความสับสนของชีวิต ที่มันเกิดขึ้น ในช่วงที่เราพลั้งเผลอ ในช่วงที่เราเผลอเลอในช่วงที่เราเบื่อหน่ายกับชีวิตในช่วงที่เราติดกับอยู่กับความคิดของเราและในช่วงที่เรา หลงทางนี่คือความรู้สึก ที่เราจะรู้สึก ที่เราจะสัมผัสกับความ ความเข้าใจตัวเองที่เราจะรู้สึกถึงความปราณีต และความสุขสมบูรณ์ ความสงบ ที่เกิดขึ้นจากการดำรงอยู่ภายใน ที่ไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ และความรู้สึก ที่เรากำลังรู้สึกถึงพลังภายในที่มันแจ่มแจ้ง และทรงพลัง มันคือความรู้สึก จาก Inner Spiritual หมายถึงความมั่นมั่นคงภายในใจที่ไม่ดิ้นรน ไม่ร้อนรนไม่กระสับกระส่าย สงบ และมีความสุขตลอดเวลา ความสุขที่เกิดขึ้นจากการ การไม่ติดยึดอยู่กับปัจจัยภายนอกความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบจากสติปัญญาจากความตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ ความสุขที่เป็น
Audio Jungle.
เป็นสภาวะความวิมุตติหรือละวางกิเลสหรืออุปทานได้อย่าง อย่างง่ายดาย มันคือความรู้สึก
Audio Jungle.
ที่พวกเราทุกคน จะเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตจะเข้าถึงความมั่งคั่งร่ำรวย จะเข้าถึงความรู้สึกมากมาย
Audio Jungle.
ที่เราจะ รู้สึกถึงความ ความเข้าใจในตัวเอง ความเข้าใจที่เราไม่ติดกับอยู่กับ
Audio Jungle.
อยู่กับอารมณ์ หรือความคิด ที่มันผุดเกิดผุดดับ จนทำให้เราไม่เคยลิ้มรสความสุขปราณีต
Audio Jungle.
หรือความสงบที่ดื่มด่ำที่มันเกิดขึ้นจากการตื่นรู้ภายในอย่างแท้จริง ปัญญาที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ กับการอยู่กับความสงบและความละเอียดอ่อนของชีวิต จะทำให้พวกเราแต่ละคน ได้ค้นพบ ประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เป็นความรู้สึกเพียงแค่วินาที หรือหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาที ที่เราจะรู้สึกว่าเรากำลัง สัมผัส กับความล้ำลึกของชีวิต ความรู้สึกที่มันมหัศจรรย์ ความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่าเรากำลังรู้ว่าเรารู้อะไร รู้แล้วว่าชีวิตนี้แสนมหัศจรรย์ รู้สึก รู้สึกกับตัวเองได้ตลอดเวลา รู้สึกได้ทุกลมหายใจ ที่มันกำลังซาบซ่าน ลมหายใจ ที่เรากำลังสัมผัส กับความรู้สึก ของตัวเราเองอย่างแท้จริง วันนี้เราจะ เราจะรู้สึกดีกับชีวิตเราจะขอบคุณตัวเอง เราจะบอกรักตัวเอง เราจะรู้สึก ถึงการปลดปล่อย พันธนาการทั้งมวล ที่มันเคยรบกวนใจเราที่มันคอย
Audio Jungle.
คอยบีบคั้นเรา เราจะรู้สึกถึงความความสงบ เราจะรู้สึกถึงความสุข เราจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณ ที่มันผ่อนพักตระหนักรู้ ที่มันรู้สึกกับหัวใจของตัวเองอย่างแท้จริง เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส กับพลังงาน ที่มันกำลังสั่นสะเทือน ไปทั่วอะตอมและเซลล์ในร่างกายของเราและทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ มันเป็นการ เกิดขึ้นของช่วงเวลาสำคัญที่คลื่นแม่เหล็กโลก กำลังเข้าสู่จิตใต้สำนึกของมนุษย์ ผ่านสนามพลังของภูมิปัญญาชั้นสูง ในระดับของครูผู้รู้แจ้ง ในระดับของ ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แผ่ ความรักและความเมตตาด้วยพระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณ สู่โลกและสรรพสัตว์ทั้งมวล อยู่ตลอดเวลา มันคือช่วงเวลาของการวิวัฒนาการ ครั้งสำคัญที่สุด ที่เราจะออกจากวงจรของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ สังเกตตั้งแต่เกิด solar flare หรือพายุสุริยะ ขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้ เป็นช่วงที่อนุภาคและคลื่นของโฟตอนกำลังสั่นสะเทือน ระดับระบบระบบของดวงดาวเอกภพสุริยจักรวาล หรือสรรพสิ่งที่กำลัง กำลังอะไร กำลังโคจรในระนาบ ที่เป็นวงรีและสนามพลังงานทั่วทั้งโลกธาตุที่เกิดประตูมิติหรือเกิดการเชื่อมต่อ นะอันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของราศีมีนที่สิ้นสุดลงและเริ่มต้นราศีกุม ที่เป็นราศีแห่งความรู้แจ้ง เกลียวของ ดี เอ็น เอ ทั้งสิบสองคู่ของเรา กำลังถูกสั่นสะเทือนอานุภาพ ที่ทำให้หัวใจของเรามันเกิดการสั่นไหว ผมจำเหตุการณ์ การเดินทางได้ดี ในครั้งที่เดินทางไปที่นครวัดนครธมในกัมพูชาหรือเขมร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสัมผัสกับพลังอำนาจ ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนติด ของนักพรต หรือของพราหมณ์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตที่วางรหัส ไว้ในปราสาทของนครวัดนครธม ขณะที่ผมนั่งสมาธิอยู่นั้น สัมผัสถึงการย้อนเวลาไปเป็นพันๆปีอาณาจักรที่รุ่งเรืองของขอม นะซึ่ง กลายเป็น กัมพูชาหรือเขมรในเวลาต่อมา สัมผัสกับความมหัศจรรย์ ของภูเขา ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เซโดนา ซึ่งอยู่ในหุบเหวแกรนด์แคนยอนที่ลึกในสหรัฐอเมริกา ในช่วงเช้าตรู่ที่เราพบยานบิน ต่างดาว ค่อยๆ ค่อยๆโผล่บินขึ้นจากแก่งกระทะของ ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ในหุบเหวแกรนด์แคนยอน อาริโซนาสหรัฐอเมริกา ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าทุกลมหายใจของเรา มันเต็มไปด้วยความตื่นรู้ของจิตวิญญาณ มันเต็มไปด้วยความสงบ แค่เรามีความสงบอยู่กับตัวเอง แค่เราเฝ้ามอง พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตอนตีห้า หรือก่อนจะรุ่งอรุณก่อนที่แสงเงินแสงทองมันสาดส่องท้องฟ้า มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังเข้าถึงสติสัมปชัญญะหรือ mindfulness การเจริญสติปัญญานั่นเอง ความรู้สึกที่เรากำลังตามรู้ อารมณ์ เรากำลังมองดูสภาวะที่เกิดขึ้นในระดับของจิตไร้สำนึกของเรา มันเต็มไปด้วยอุเบกขาและ ไร้ซึ่งการตัดสิน และไร้ซึ่งการตัดสินไม่ตัดไม่ชี้ผิดชี้ถูก และเป็นอิสระจากอนุสัยกิเลสทั้งปวง ใจมันเฝ้าดูเฉยๆใจมันสงบ สงบและสว่างไสว สัมผัสกับโลกธาตุ ที่มันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความพลิ้วไหวตลอดเวลา มันคือภารกิจที่เราจะ ที่เราจะตื่นขึ้นเพื่อรู้แจ้งในชีวิตเพื่อค้นพบธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ที่มันกำลัง กำลังผลิบานหรือซาบซ่านอยู่ในตัวเรา ชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ ชีวิตที่เรากำลังเข้าถึงสภาวะ แห่งความสงบ ที่เราจะเป็นอิสระ จาก จากโลกมายาเพียงหนึ่งนาทีหกสิบวินาทีที่หัวใจของเราจะค่อยๆร่าเริง สงบสุข มีชีวิตชีวาเข้าถึงความรู้ที่จะทำให้เรา ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จมาสู่ชีวิต เข้าถึงชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึก กับตัวเราเองอย่างแท้จริง ชีวิตที่เราจะจะสร้างสรรค์ประสบการณ์ ที่ล้ำลึกที่สุดให้เกิดขึ้นกับหัวใจและดวงวิญญาณของเรา เพราะบัดนี้เราทุกคนได้รับประสบการณ์ ของความรู้สึก ภายในหกสิบวินาทีที่เราจะรู้สึกว่าเรากำลังสนใจตัวเองมากขึ้นภายในหกสิบวินาทีนี้ที่เราจะรู้สึกถึง ถึงความละเอียดอ่อนและความสงบของหัวใจ ที่มันกำลังรับรู้ รับรู้บางสิ่งบางอย่าง ที่มันกำลังเกิดขึ้นกับหัวใจของเรา มันเป็นอาการของการสั่นสะเทือน ที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าขณะนี้เรากำลังเข้าถึง the source หรือว่าพลังงานแล้ว เรากำลังเข้าถึงความรู้สึกของชีวิตที่แท้จริง เรากำลังสัมผัส กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่บังเอิญ มันเป็นความรู้สึก ที่เราจะสัมผัสกับชีวิตที่เป็นนิรันดร์ชีวิตที่เริ่มต้นจากลมหายใจนี้ และหลังจากที่เรา ดับดิ้นสิ้นลมหายใจไปแล้ว การเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณจะเป็นจุดเริ่มต้น ของการ ของประสบการณ์ชีวิตใหม่ของเรา ประสบการณ์ของการรีเบิร์สที่เราเรียกว่าการเกิดใหม่ ประสบการณ์ที่เราจะออกจาก จากอะไร จากความดิ้นรนในชีวิต ที่ทำให้เราวุ่นวาย อยู่กับความกลัว อยู่กับความอ่อนแอ อยู่กับความรู้สึกผิด เรากำลังเติมเต็มวิญญาณของผู้กล้า ใช่ วิญญาณ ที่เราจะต้องออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ในโลกซึ่งไม่มีวันสิ้นสุด ตราบเท่าที่เรายังหลง หลงระเริงอยู่ในสังสารวัฏ เราก็ต้องเผชิญกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน หรือความแปรเปลี่ยน ของวัฏจักรหรือวงจร ที่เต็มไปด้วย ที่เต็มไปด้วยการเกิดแก่เจ็บตาย การมุ่งมุ่งมั่นที่จะอยู่ในโลกด้วยความรักและความหวังอันยิ่งใหญ่ คือการออกจากวงจรนี้ ออกจากลมหายใจนี้ ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ ครั้งแล้วครั้งเล่า ในโลกใบนี้ อย่างมีความหมายที่สุด นั่นคือความรู้สึก ที่เราจะต้องสัมผัส กับหัวใจของเรา กับจิตใต้สำนึกของเรา ที่เราจะต้องรู้สึก กับความจริง ที่มันเกิดขึ้น เราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟือและชีวิตที่แสนสั้น คือชีวิตที่เราจะต้องใช้เวลาทั้งหมดบนโลกมนุษย์ ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ปล่อยให้ประสบการณ์ที่เลวร้ายมาย่ำยี หรือทำให้เราต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป สัมผัสหกวิหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีที่มันกำลังซู่ซ่าซาบซ่านอยู่ในหัวใจของเรา สัมผัสความรู้สึก ของความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ซึ่งมันกำลังลุกโชติช่วงอยู่ใน อยู่ในหัวใจของเรา ความซาบซ่าน ความอิ่มเอม ความสงบสุข และความรู้สึก ที่ไม่ไปอิจฉาริษยากับใคร ไม่ไปเปรียบเทียบของ ไม่ไปเปรียบเทียบชีวิต ชีวิตเรากับใคร เพราะตัวเราเองก็สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้เช่นเดียวกัน เราสามารถลิขิตชีวิตของเราได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึก ที่เรากำลังสั่นสะเทือน ความรักและความหวงแหนชีวิตออกมาทุกวินาที มันคือการยืนยัน ถึงความจริงว่าบัดนี้วินาทีนี้เราทุกคนได้สัมผัสถึงคุณค่า และความหมายของชีวิตของเราแล้ว คุณค่าของความ รู้สึกที่ทรงพลัง คุณค่าของ ของความรักอันบริสุทธิ์ของหัวใจที่มันมั่งคั่งร่ำรวย ของจิตวิญญาณที่มันเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ตื้นตันใจ ถึงเวลาแล้วที่เราจะรู้สึก ว่าเรากลับมารักตัวเอง ได้อย่าง ได้อย่างหมดหัวใจ มันเป็นความรู้สึก เหมือนกับเรากำลังตื่นในตื่น เข้าถึงสภาวะ ของการบรรลุถึงประสบการณ์ ในชีวิต ที่เรากำลังได้ ได้สัมผัส กับตัวเราเองอย่างแท้จริง วันนี้เรากำลังเป็นนายเหนือโชคชะตา เราไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตาอีกต่อไป เรากำลังเอาชนะความกลัว เอาชนะความอ่อนแอ เอาชนะความไม่รู้ และเอาชนะสมมติโลกที่มันล่อลวงใจเรา เรากำลังสัมผัสหกสิบวินาทีนี้ เพื่อการตื่นรู้ ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัส กับแก่นแท้ภายในของเรา เป็นเป็นความรู้สึก เรียบง่าย ที่ไร้กาลเวลา ความรู้สึก ที่เราได้สัมผัส สัมผัสกับหัวใจของเรา ความรู้สึกที่เรารู้แล้วว่านี่มันคือชีวิต ที่มันล้ำเลิศ และสุดยอดที่สุด ที่เรากำลังสัมผัสกับความเป็นมนุษย์ของเราในขณะนี้ ในลมหายใจนี้ โดยตัวเราเอง อยู่กับลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง อยู่กับความสงบและความระลึกรู้อีกครั้งหนึ่ง ที่เราจะใช้หนึ่งนาทีหกสิบวินาทีนี้ ในการเข้าถึง ความรู้สึก ของการขอบคุณตัวเอง ของความปรารถนา ที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ของความเบิกบานของชีวิต ที่เต็มไปด้วยสมาธิ และสติปัญญา ขอพวกเราทุกคนค้นพบความสงบความสุข โปรแกรมจูนจิต หกสิบ วินาทีหรือหนึ่งนาทีนี้ คือการสั่นสะเทือนความรู้สึก หัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและคำขอบคุณ ความรู้สึกตราตรึงซาบซึ้งชีวิต และชีวิตที่เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะและความตื่นรู้ อย่างลึกซึ้ง มันจะทำให้เราค้นพบ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดในทุกขณะจิต มันคือการจูนจิตเราทุกวินาที ผ่านลมหายใจของเรา ผ่านความรู้สึกที่งดงาม ผ่านจักรวาลที่เต็มไปด้วย ความเป็นไปได้ และชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนแล้วในวินาทีนี้